คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะออกไปทำงานแล้ว
ใช่ค่ะ สาขาบูชาก็คือจะจุดธูปเนาะ ปกติแล้วเราจะกราบครูบาอาจารย์ตลอด วันนั้นก็จุดธูปเรากราบ อยู่ๆน้องเขาขึ้นไป เขาบอกว่าแม่ให้พี่กราบด้วย ก็เลยกราบกัน ทีนี้ไม่มีหมอนให้เขากราบ เขาก็ถามว่าแม่ไม่ต้องใช้หมอนเหรอ เราบอกไม่ต้องใช้หมอนหรอก เราก็กราบแบบนี้แหละลูก โดยการที่เอาดินใส่ในกล่องขนมเขา กล่องขนม เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่เขา
ดนตรี
อ่าใช่ที่เขาชอบปั๊มมาตีเป็นกลองอ่ะที่มันเปิดได้ปิดได้นะที่มันมีพวกตัวการ์ตูนฝรั่งอยู่น่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
ค่ะ
ก็เอาดินใส่แล้วก็เอาปักธูปปักเทียนพวกขึ้นไปก็คิดแค่ว่ายังไงก็ได้ให้เราได้กลับมาในวันนั้นนะ พอน้องเขาขึ้นไปปุ๊บเขาขอกราบด้วยเราก็อนุญาตให้กราบทีนี้พอกราบปุ๊บน้องเขาบอกว่าของพี่ไม่มีหมอน แม่เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกอยู่ที่จิตศรัทธาเรากราบยังไงก็ได้เพียงแค่ว่าให้เราได้กราบ พอกราบปุ๊บคุณแม่ก็เลยแย่ลูกเล่นแบบว่า ไหนบอกหน่อยสิว่างวดนี้เลขออกอะไรเขาก็พูดออกมาว่าแปดศูนย์ห้าก็เลยถามว่าแล้วคุณแม่จะถูกเลขไหมบอกคุณแม่ไม่ต้องเล่นนะ เออคุณแม่ไม่ต้องเล่นนะ นี่คือคำพูดของน้องเฟส ที่อยากจะให้ถ่ายทอดให้ฟังส่วนของคุณแม่นี่คือทำงานอยู่ดีๆนะแล้วแปลกมากเลยคือได้ยินเต็มหูเลยว่า เนี่ยคุณแม่ตื่นเต้นยังไม่หายเลยขนลุก คุณแม่ได้ยินว่าหกหนึ่งสี่ พอได้ยินปุ๊บหกหนึ่งสี่คุณแม่หาดินสอไปจับดินสอของผอปุ๊บว่าจะเขียนผู้เขียนไม่ได้ของท่านก็เลยเก็บไว้คืนปักไว้ที่เดิมโต๊ะเขาคืน เสร็จแล้วก็น้องๆเขาทำงานอยู่น้องๆเขาก็พูดถึงตัวเลขกันว่านู่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ไอเราก็แปลกใจตรงที่ว่าหกหนึ่งสี่นี่มันตรงกับเลขของเราที่เราได้ยินมาสักครู่นี้เลยนะ
อืม
เออ
ที่คุณแม่บอกว่าได้ยินนี่ได้ยินจากน้องข้างๆที่เขาพูดกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าณเวลานั้นนางพยาบาลยังไม่ได้เข้าไปเลยค่ะ คุณแม่เข้าไปคนเดียวคุณแม่เข้าไปกวาดห้องนั้นเป็นเป็นห้องเก็บพัสดุที่อยู่ข้างในซึ่งมันไม่มีคนเลยนะเวลานั้นนะเพราะว่าน้องพยาบาลเขาก็เตรียมตัวข้างนอกอยู่
อ๋อ อือฮึ
คุณแม่ยังคิดเลยว่าเอ๊ะเราหูแว่วหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่คือมันมันมันเป็นเสียงแบบเสียงเหมือนคนแก่ๆเสียงแบบผู้ชายแก่ๆห้าวๆพูดออกมาซึ่งก่อนหน้านั้นงวดนั้นคุณแม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเสียงเด็กตัวเล็กๆมาพูดแต่รอบนี้มันเป็นเสียงคนแก่ๆซึ่งพูดแล้วมันก็ มันแปลก
ค่ะ
แปลกมากๆเลยแล้วเป็นอะไรที่คุณแม่เคยคิดว่าเออเขาเขาอยากสื่ออะไรกับเราหรือเปล่าเขาอยากบอกอะไรเราหรือเปล่าเพราะเราตึงมากเลย
อือฮึ
คือว่าการเงินเราไม่คล่อง
ค่ะ
การยอมรับเลยนะว่าการเงินเราไม่คล่องแต่เราพยายามที่จะดิ้นรนแล้วเต็มที่แล้ว
ค่ะ
บางครั้งคุณแม่คิดว่า ถ้าสิ่ง สิ่งนั้นที่คุณแม่นับถือบูชามาโดยตลอดเขามีอยู่จริงเขาอาจจะเมตตาคุณแม่ผ่านผ่านสิ่งแบบนี้ก็ได้
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่เร้นลับแต่คุณแม่มีจิตศรัทธามากคุณแม่เชื่อว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นตัวเลขมหัศจรรย์
อืม ตัวเลขมหัศจรรย์ของคุณแม่นี้ ย้ำอีกทีเลขอะไรคะเมื่อกี้
หกหนึ่งสี่ค่ะของน้องเฟสนี่คือแปดศูนย์ห้า
หกหนึ่งสี่ ค่ะ
แล้วพอคุณแม่จะเดินออกมาอีกรอบหนึ่ง คุณแม่ไปเข้าห้องน้ำ อันนี้ได้ยินเต็มๆเลยหกเก้า
อืม
ก็เลยอยากฝากให้ เอฟ ซี ไปลองลุ้นดูนะคะเผื่อใครที่เขาจะมีดวงสมพงษ์กันกับคุณแม่
อืม คนเดิมใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ อันนี้หกเก้าเป็นเสียงผู้หญิงใสๆเสียงแบบใสกิ๊กเลย
อืม
พี่หนูไม่ไหวมีคนลุก
เหรอ
ขอจบแค่นี้ได้ไหม
อืม อ่ะ นะคะ ก็มี เขาเรียกว่ามีองค์
ใช่ค่ะคุณคุณแม่เป็นคนมีองค์อยู่แล้วคุณแม่เป็นร่างทรงมาก่อน
ด้วยไหมคะคุณแม่ อืม ค่ะ
แล้วคุณแม่ชอบที่จะไปลงตามต้นไม้
อ๋อ
มาค่ะคุณแม่ก็ลงอะไรอะไรคุณแม่ก็ลงครั้งสุดท้ายคุณแม่ลงต้นสะเดา
หรือว่า เขาตามมาบอก
ซึ่งมัน มันก็ถูกอยู่นะ
อือฮึ
แต่คนที่ถูกเขายังไม่ได้ดำเนินการใดๆเลยคือรอไปก่อน
อืม
แต่เจ้าของที่ที่เป็นเจ้าของที่เป็นคนที่มีสิทธิ์อ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปรำ
หรือว่าคุณแม่ได้ไปบนอะไรไว้
ยังค้างเขาอยู่เรื่องการรำคุณแม่ไม่ได้บนนะคะคือทุกครั้งถ้าคุณแม่บนคุณแม่กลัวรอบนี้คุณแม่เลยคิดว่าไม่เอาฉันไม่บนดีกว่าเพราะว่ากลัวเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวนะเราก็ห้าสิบห้าสิบกับครูบาอาจารย์ของเราไม่กล้าท้าทายท่านคุณแม่เคยโดนมาแล้ว
เดี๋ยวเขาก็มาบอกหรือเปล่า อืม
ก็เลยบอกว่าทางนั้นเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปรำเดี๋ยวรอก่อนก็คือเรายังนัดแนะกันไม่ได้ยังไม่พร้อม
อืม แปลว่าสิ่งที่คุณแม่ได้ยินเนี่ย คิดว่าเขามาให้โชคไหม
อาจจะเป็นอาจจะเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนั้นที่เขาตามมาก็ได้
อืม
ในความเชื่อของคุณแม่นะ
ตามมาก็ขอให้ได้โชคเนาะ
ขอให้ได้โชคได้ลาภ
คุณแม่นะคะ
ใช่
อืม คุณแม่บอกว่า
เพราะว่าคนคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคือเขาได้แล้วนะแล้วเขาก็เป็น
ขนลุกเนาะ งวดที่แล้วคุณแม่ไปเอานี่ได้ ได้เลขไหม
ได้ค่ะได้ห้าสามกับศูนย์เก้าซึ่งเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยยังค้างรำอยู่หนึ่งรายการที่เล่าบอก
อ๋อ งวดนี้ อ๋อก็คือได้บนไว้
ทั้ง
ว่าไม่ได้ไปรำให้เขาเลยยัง
ใช่ยังไม่ได้รำถวายเขา
อ๋อแล้วก็ตามมา
เขาทวงมาโดยตลอดคือเราไปที่ไหนกันแล้วแต่สมองเราจะจดจำไว้ว่าเออค้างนี่นาแล้ว
รำเองหรือเปล่าคะ
อาจจะต้องเป็นคุณแม่อาจจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่ต้องรำแต่ทางนั้นเขาจะเตรียมมาสักกี่คนคุณแม่ไม่รู้
อือฮึ
แต่เราไปวันนั้นก็คือมีหนึ่งสองสามแล้วมีเด็กผู้หญิงเข้ามาสมทบอีกคนหนึ่งซึ่งเขาทำพิธีไปแล้วนะคุณแม่จำได้ลาง
อันนี้คือคุณ คุณแม่ไปทำพิธีที่ต้นอะไรคะ
ๆสะเดาค่ะ
ต้นสะเดา
ใช่
พิธีกรรมนี้ก็คือได้บนไว้ว่าจะเอานางรำไปรำถ้าออกเลขที่
ไม่ค่ะปู่ที่เข้าร่างคุณแม่คือขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะคนที่เขาสัมผัสกับร่างเราที่เขาเข้าเขาบอกว่าจะมาดูรำถวายนะเขาว่าอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
เขาต้องการดูรำถวายนะสามรอบแล้วเขาเจาะจงด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นจะถูก
อือฮึ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆคือถูกจริงๆค่ะ
ถูกจริงๆนี่คือคนที่ไปนี่ก็คือถูกทั้งหมด
ค่ะ มีไม่ไม่ไม่ทั้งหมดค่ะมีคนถูกแค่คนเดียวถูกลอตเตอรี่
อ๋อ ศูนย์เก้า ก็เข้านะ
ศูนย์งวดงวดที่เป็นศูนย์เก้านะคะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทูบด้วยมันตรงกันสามอย่างทั้งเลขทูบตรงกันกระทั่งเลขฝา
อ่าเมื่อไหร่คุณแม่จะไปทำพิธีอีก
น้ำอารมณ์
แอดจะได้ตามไป
คืออยากให้ไปสัมภาษณ์ผู้หญิงที่เขาถูกมากกว่า
อือฮึก็
ที่เขาถูกลอตเตอรี่นะ
ถ้าเขาได้อยู่ในพิธีที่จะ
เขาจำเขาน่าจะจำได้เหตุการณ์ในวันนั้น
ขอ งวดนี้
ใช่
ค่ะ
มันก็จะสามารถที่แบบ
วันไหนคะ คุณแม่ที่จะไป
ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะ
ใกล้แล้วนะแม่นี่วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะ
เราต้องขออนุญาตเจ้าของศาล และนั่นมัน
อ่ะ แต่ว่าคุณแม่บอกว่าไม่ได้ไปรำให้
ใกล้แล้ว
แต่ก็ตามมาให้ตัวเลข
มันผ่านมาสองงวดแล้วไงมันผ่านมาแล้วหนึ่งงวดใช่ไหมแล้วเนี่ยมันขีดเส้นตายอ่ะ เออคุณแม่ก็ตื่นเต้นไม่หายนะยังไม่ใช่ว่าไม่ตื่นเต้นนะขนาดเราอยู่กับสิ่งนี้แท้ๆเรายังตื่นเต้น
อืม
มันเหลือเวลาแบบมันบีบเข้ามาไง
อืมยี่สิบห้า
คือค้างรำเขาเจ้าตัวเขาคุณแม่ก็ย้ำเขาไปแล้วว่าค้างอยู่โรงเรียนกัน
หรือประมาณอีกหกวัน
ใช่
อ่า
ครั้งนั้นคุณแม่เคยแล้วนะรอบหนึ่งคุณแม่พ่อน้องเฟสเนี่ยแหละเป็นคนผูก ถวายเขาช้า นั่นคือเราบน
อืมฮึ
ว่าจะเอาไก่เอาส้มไปถวาย พอน้องเฟสติดธุระขายของอยู่อะไรอยู่ขายของขายเครปขายอะไรอยู่คือล่าช้าไปหน่อยเดียว คุณแม่โดนเล่นงานเลยตีหนึ่ง
อือฮึ
ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทั้งซอยอะ
อืม
วิ่งคือเข้ามาปุ๊บกระโดดต่อยรูนิดเดียวคุณแม่กระโดดออกมาข้างนอกประตูแบบปุ๊บว่าต่อยแล้วก็วิ่งหายไปเลยแม่กลัวเหมือนกัน
อันนี้ก็คือ มาบอกเองเลยนะคะ
แต่อันนี้คือเขาเขาเหมือนเขาตามมาเพื่อความหวังดีเหมือนกับแบบว่าอยากให้คุณแม่ได้โชคได้ลาภแต่คุณแม่เป็นคนที่ไม่กล้าเล่นเอง
อือฮึ
คุณแม่จะฝากพี่น้องซื้อ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
เออ
ค่ะ
คนนั้นซื้อบ้างคนนี้ซื้อบ้างแล้วแต่ความ
ก็ ติดตามเลข คุณแม่
โชคดีของคุณ
หก หนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่กับเลขสองตัวคือหกเก้า
แล้วก็ หกเก้า
อืมแล้วก็แปดศูนย์ห้าคือมันได้ไม่ครบ
กระซิบ
ถ้าคุณแม่ขาดอีกตัวเดียวมันจะกลายเป็นลอตเตอรี่แล้วนะ
อืมแล้วก็แปลว่า
มันขาดไง
กระซิบที่ข้างหูเลย
อันนี้คือได้ยินในหูเลยค่ะ ได้ยินเต็มๆเลยเป็นเสียงผู้ชายก่อน
อืม กี่ครั้งคุณแม่ที่บอกกระซิบคุณแม่นี่กี่ครั้ง
ครั้งเดียว
อืม
ครับ
เสียงแผ่วๆไหม
เสียงแหบแล้วก็เป็นเสียงเครือๆเหมือนผู้ชาย
อ๋อ
พออีกครั้งเป็นเสียงผู้หญิงใส่กิ๊กเลยนะ
อืม
เนี่ยแล้วมันเป็นสถานที่ทำงานของคุณแม่ที่คุณแม่คิดว่าเออมัน
ตามมาแล้วเนี่ยคุณแม่ ต้องแก้บนแล้วล่ะเพราะว่าได้
เอายังไงดี คือมันไม่เชิงวนนะคุณมันเป็นการที่แบบว่าเขาระบุไว้ว่า
อ๋อ
รำถวายเขานะเพราะผู้หญิงคนนี้จะถูกอืม
รำถวาย อืม
เนี่ยมันแปลกตรงนี้ทำไมเขาเจาะจงได้ว่าผู้หญิงคนนี้จะถูกแล้วเขาถูกจริงๆยังไม่รู้เลยค่ะต้องรอการนั้นเขา
ค่ะ วันไหนจะไปรำคะคุณแม่ อืม
ยืนยันมา
เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเลขมหัศจรรย์
เลขมหัศจรรย์เมื่อก่อนคุณแม่จะไปจะไปลงเลขคุณแม่จะพูดกับพี่น้องที่จะไปนั่งเสือร่วมกันว่าไปพวกเราไปเบิกเงินเทวดาคุณแม่ชอบใช้คำนี้
เบิกเงินเทวดานี่ก็ต้อง คนที่แค่ ได้โชคจริงๆเนาะ
เออคนที่ได้จริงจริงๆคนที่โชคดีจริงๆคือเขาได้แล้วเขาก็อยากได้อีกนะไม่ว่าแต่เขาว่าเราด้วย
อ่าฮะ อืม
ซื้อขนมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกับพี่แม่ต้องไปทำงานได้ไม่หมดเวลาไม่ทัน
อืม อ่าค่ะคุณแม่ก็แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี เดี๋ยวยังไงก็ถ้าคุณแม่ได้ ไปทำพิธีนะคะรำก็จะขอติดตามไปด้วย น่าจะไม่เกิน
อาจ ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็ไม่แน่ใจยังไม่ได้ระบุวันที่เลยแต่เขาเอ่ยขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปรำบางมดเขาพูดอย่างนี้
วันที่เท่าไหร่เอ่ย ไกลไหมคะอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะไกลไหมคะ
ไกลมากค่ะตรงข้ามโรงตรงข้าม โรงเรียนกรวดนาหัง
อ๋อไปทางเส้นนู้น
ใช่
ไม่ไกลนะ
สำหรับเราก็ไม่ไกลนะขับรถไปได้
อืม ค่ะก็ถ้าได้ตัวเลขดีๆ ไกลแค่ไหนเอ็ดก็จะไป
เหมือนกันสู้เหมือนกัน
<laughs> ค่ะเขาเป็นว่าเลขเทวดาเนาะ
ไม่คือ ทำทำช่วยช่วยเอฟซีแล้วนะนี่ช่วย
อ่ะที่คุณแม่บอก
เอฟ ซี ขนาดนี้แล้วนะ
ก็แบ่งปันเนาะน้องเฟส
คือแบ่งปันนั่นเนาะ
อ่าฮะ
ถ้ามันได้จริงๆก็ดีใจด้วยนะเออแต่ถ้ามันหลุดก็ก็แล้วแต่ดวง
แปดศูนย์ห้า เลขของคุณแม่นี่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษ ชอบเลขกระซิบใช่ไหม
คุณแม่ชอบ แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าแต่เลขกระซิบนี้ก็
ไม่รู้เพราะอะไร เลขกระซิบก็
เป็นเลขเทวดานะคุณแม่อย่าลืม
ก็จริง
เทวดาส่วนมากน้อยที่จะมาบอก
เออ
อือฮึแต่บอกแล้วก็ต้องซื้อ
ตื่นเต้นเพราะคุณแม่ฝันด้วยไงก่อนหน้านั้นฝันฝันว่าขึ้นบันไดแม่ยังพูดกับลูกแม่จะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่าลูกเดี๋ยวไปเป็นเชฟก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแม่พูดเล่นน่ะ
ถึงชอบไม่ชอบก็ต้องซื้อ อ่า ค่ะ
แต่พอพอนั้นปุ๊บเรามาโยงเรื่องความฝันทำไมเป็นขั้นบันไดอย่างนั้นเป็นบันไดไม้คุณแม่ไม่สามารถลงมาได้ในความฝันนะจะจะเล่าให้ฟัง
อืม
มันมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคนและผู้ชายอยู่หนึ่งคนแล้วผู้หญิงหนึ่งคนอยู่ข้างล่างคุณแม่ต้องรีบลงมา อย่างเมื่อคืนก็ฝันกันแต่เช้ามาคุณแม่จำไม่ได้เลยว่าฝันว่าอะไรแต่ความฝันนี้ฝันฝันก่อนก่อนวันวิสาขะหนึ่งวัน
อืม
ฝันก่อนขึ้นสิบห้าค่ำมันหนึ่งวัน
ค่ะ อือฮึน้องเฟซส่วนมากจะไม่ค่อยให้แต่งวดนี้ก็คือได้
คืนนี้เขาพูดพูดคุณแม่แต่เขาบอกว่าซื้อรถไอ้นั้นให้เขา
อ่าค่ะ
อะไรคุณดินนะ ซื้อรถอะไรนะ
รถกระเช้า
ไม่ใช่
รถแมคโคร
รถดันรถเกรดอะไรสักอย่างนี่แหละเออภาษาเด็ก
อ๋อรถเกรดรถดัน อ่า อ่าฮะ
เอออยากซื้อรถกระเช้ามากกว่า
รถกระเช้าเนาะ
อืม
โอเค <laughs> ตัวเลขนี้หายากนานๆเขาถึงจะบอกทีหนึ่ง
จริงนะ นานๆเขาถึงจะบอก แต่ถามว่า มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะคนได้ลุ้นอะ ถึงคุณแม่ไม่พาไม่บอกเขาก็ทำอยู่ดีเขาก็ซื้ออยู่ดีเขาก็มีตัวเลขอยู่ดีเนาะเอออย่าง
โอเค ค่ะ
เอฟ ซี เราก็อยากได้เลข
เขาเขาเรียกว่าคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
คนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ค่ะ
แล้วแต่ดวง
ค่ะ
ของคนเราถ้าดวงสมพงษ์กัน
อืม
ก็อาจจะได้
ก็เป็นเลขที่น่าสนใจอีกเลขหนึ่งนะคุณแม่หกหนึ่งสี่
หกถึงสี่คุณแม่คุณแม่ชอบแปดถึงห้า
แล้วก็หกเก้า
ใช่
อือฮึ
สองอย่างนี้เลย
หกเก้าหกหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่
ใช่
เลขของน้องเฟซก็แปดศูนย์ห้า
แล้วในเบี้ยแก้มันจะเป็นเป็นเลขเก้ากับเลขสี่แต่ตรงกลางมันไม่ให้เห็นไงคุณแม่เลยโยงกันไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
เพราะในเบี้ยแก้ของคุณแม่มันมันมันจะขึ้นพร้อมกันสามอย่างคุณแม่จะคุณแม่จะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้คุณแม่โยงไม่ได้
ค่ะก็ คุณแม่ เป็นคนที่ค่ะมี
มันมีแค่เลขเก้ากับเลขสี่เลขตรงกลางมันว่างไว้ไง
ร่างทรง นะคะก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอฟซี
ใช่
เป็นเลขที่แอดติดตามแม่น้องเฟส
เอาไปลุ้นกันแล้วกัน
งวดที่แล้วก็ได้นะคะไปเข้าส่งที่ที่ต้นอะไรนะคุณแม่
สะเดาค่ะ
สะเดาอือฮึ
เราไปขอเลขขอโชคขอลาภเขาเราอยากขอ
ค่ะได้ศูนย์เก้าก็ยังไม่ได้ทำพิธีรำที่เขาอยากให้คุณแม่
อันนี้ อืม ยัง ยังค้างยังไม่ได้ให้เขาชม
รำ <laughs> ค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ให้เขาชมเลยอันนี้จริงๆ
ได้โชคกันไปเนาะ อือฮึไม่ได้มาบอกแอดนะคะอ่ะน้องเฟสนะคะบอกอยากกินขนมบ๊ายบายไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ อ่ะ
<laughs> ขอบคุณคุณแม่นะคะ
งอแงแล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปสายคุณแม่ไปทำงาน
ขอบคุณน้องเฟส ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ